ค่ะ คลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาถักเกล็ดหลังนะคะ ไอตัวเนี้ยเป็นด้านหลังของเป็นแผงหลังประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาถัก เดี๋ยวเราจะมาเปียตัวนี้นะคะ ตรงนี้เขาจะอยู่อย่างนี้นะคะ อันนี้ครูยังทำไม่หมด เพราะว่าเดี๋ยวจะเอาไว้ทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ วิธีการก็คือตัดผ้าตามสัดส่วนผ้าเหมือนเดิมเนาะ อันนี้ผ้าคือผ้าชิ้น หนึ่งส่วนสี่นะ อันนี้เนาะ อันนี้เดี๋ยวครูทำ มันก็คือชิ้นนี้นะคะ ชิ้นนี้นะ ตัวนี้นะ หนึ่ง เนี่ยตัดออกเป็นสี่ชิ้น อันนี้คือผ้า ผ้าผืนนี้คือหนึ่งส่วนสี่เมตรนะ ที่ผ้าเมตรเราตัดออกมาได้สี่ชิ้นตัวนี้ เสร็จแล้วก็ตัดตัวนี้ออกมานะคะ ตัดเป็นอย่างนี้เนาะ จะได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็พับ นี้ผ้ามันจะไม่เท่ากัน นะคะ ได้แบบนี้ เสร็จแล้วก็พับครึ่ง นะคะ ได้แบบนี้ เสร็จแล้วก็พับครึ่งอีก พับครึ่งตามยาวนะคะ พับครึ่งอย่างนี้ มันตามไอ้เส้น เส้นตัวที่มันพับลงนะ บางทีเราจะงงลายนะคะ เราจะงงลาย ถ้าเราอย่างเงี้ยไม่เอา อย่างเงี้ยที่มันเป็นโค้งๆเงี้ย เราไม่พับตามนี้นะคะ เราจะพับตามเส้นยืนของผ้า เส้นที่มันเป็นขีดๆตรงๆมาอย่างเงี้ยนะคะ เสร็จแล้วก็ตัด ก็ได้แบบนี้ เสร็จแล้วก็พับเข้าไปอีก จะได้เท่านี้นะคะ ได้แผ่นเท่านี้ ถ้าสมมติว่าไม่ตัดตามสัดส่วนผ้าที่ครูตัดนะคะ ก็ตัดให้ความกว้างประมาณสามเซนติเมตรนะคะ หรือนิ้วครึ่งนะคะ ประมาณนิ้วครึ่งนะคะ แล้วก็ยาว ห้านิ้วนะคะ หนึ่งคูณหนึ่งนิ้วครึ่ง อ่ะ ประมาณนี้นะคะ หนึ่งนิ้วครึ่งคูณ ห้านิ้วนะคะ หรือจะจะประมาณนิ้วหนึ่งก็ได้ แล้วแต่เราจะถักถี่ห่างนะคะ แต่นี้ครูใช้สัดส่วนผ้ามันก็จะได้ประมาณนี้นะคะ สิบสาม คูณสามครึ่ง ประมาณนี้นะคะ อันนี้ เสร็จแล้วเราก็ตัด กระดาษนะคะ กระดาษกระดาษ โปสเตอร์แข็งเนาะ ความกว้างเท่ากับไม้บรรทัด ความกว้างของไม้บรรทัดอยู่ที่สามเซนครึ่ง ไม้บรรทัดเนี้ย ที่มันเป็นไม้บรรทัดอันสั้นๆ ไม้บรรทัดทั่วไปนะคะ แล้วก็ขีดยาวไปเลยนะคะ ถ้าอยากได้แผงใหญ่ก็กว้างขึ้นอาจจะเป็น สี่เซน อันนี้ก็แล้วแต่เรานะคะ อันนี้ครูใช้ขนาดเท่าไม้บรรทัด สามเซนครึ่งนะคะ วิธีการนะคะ วิธีการเราก็เอาผ้าตัวนี้ เอาด้าน ถูก ด้านผิดน่ะหันหน้าเข้าหาเรา หันหน้าเข้าหาสายตาเรา แล้วก็วางกึ่งกลาง นะคะ กึ่งกลางกระดาษ เสร็จแล้วก็พับลง ตรงนี้เหลือกระดาษไว้นิดนึงก่อนนะคะ ตรงปลายมันพับลงอย่างนี้ให้ชิดกับตรงขอบนี้เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ นะ พับลงนะคะ พับชิดขอบ นี่นะคะ ข้างนี้เหมือนกัน อันนี้เดี๋ยวครูพับให้ดูก่อนนะ ประมาณนี้นะคะ มันจะเป็นลักษณะแบบนี้ คือด้านขอบนี้มันจะชิด นะคะ เสร็จแล้วเราก็ ข้างนี้เนาะ เราก็พับสันทบกลับอย่างนี้แล้วอาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้นะ เหมือนคล้ายๆกลีบกุหลาบมาอย่างนี้ แต่ไม่ให้ตัวนี้มันเลยออกไปนะคะ ก็สามารถที่จะพับได้หลายแบบ นะคะ แต่อย่างเงี้ยมันจะไม่ถึง เห็นไหมคะ มันจะไม่ถึง มันจะมีร่อง เราต้องให้มันเกยกันเนาะ อันนี้นะคะ เสร็จแล้วก็พับเข้ามาปุ๊บ ให้มันเลยไปยาวๆหน่อย อาจจะเฉียงนิดนึงนะคะ เพื่อไม่ให้ ตรงนี้มันมีร่องให้มันทับเกยกันเนาะ ดูก่อนนะ เสร็จแล้ว มันจะซ้อนกันแบบนี้นะคะ จะเฉียงลงนิดนึง ตัวนมยกเนี่ยให้มันมาอยู่กึ่งกลางนี้นะคะ ดันขึ้นไป ยกมากก็ดันมากนะคะ ดันไปก่อน นะคะ ชิ้นที่หนึ่งถึงชิ้นที่สามนี่อย่าเพิ่งเย็บนะคะ อย่าเพิ่งเย็บเรา วางไปก่อนนะคะ ทีนี้ ชั้นที่สองลงมาเนี่ย กะระยะว่าสักประมาณครึ่งเซนนะคะ ประมาณนี้ ลดลงมาประมาณครึ่งเซน นะคะ ลดประมาณครึ่งเซนเนาะ เสร็จแล้วก็พับ ติดขอบนี้ นะคะ ลากเข้ามาตรงกลางนี่แหละ ยกขึ้น ดันขึ้น ยกดันขึ้นอย่างนี้ นะคะ ข้างนี้เหมือนกัน เราเราจะไม่พับเฉียงไปอย่างนี้นะคะ เราจะพับชิดขอบเลยอย่างนี้นะคะ ชิดขอบกระดาษนี่นะคะ นะ แล้วเราก็ลากขึ้นมา เสร็จแล้วเราก็ยกขึ้นอย่างนี้ นะคะ ยกให้มันเป็นนมตั้ง ชิ้นที่สองแล้วนะ ชิ้นที่สามค่อยเย็บนะคะ กะให้มันกึ่งกลางนะคะ แล้วก็ลดลงมาประมาณครึ่งเซนนะคะ ครึ่งเซนนะคะ ประมาณครึ่งเซน พับ ลากเข้ามาตรงกึ่งกลาง ดันขึ้น พับ ชิดขอบ ลากขึ้นมากึ่งกลาง ดันขึ้น ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็ค่อยเริ่มใช้แม็กเย็บนะคะ ประมาณนี้ อันนี้ผ้ามันค่อนข้างจะลงกาวหนา มันก็เลยค่อนข้างจะเย็บยาก อันนี้ก็ทำผิดสูตรนะคะ ตรงเนี้ยมันก็จะเป็นช่อง ช่องว่างสำหรับที่จะสอดเข้านะคะ เอาปลายสอด สมมติว่าข้างนี้เนาะ อันนี้ประมาณนี้นะคะ มันจะสอดเข้าไปได้นะคะ ทำไมถึงต้องเย็บ ทำไมถึงไม่ให้เย็บนะคะ เห็นไหม มันจะสอดเข้าไปได้ เห็นไหมคะ อันนี้ครูทำกลับข้างให้ดูเฉยๆนะคะ เนี่ยจุดเริ่มต้น เสร็จแล้วเราก็ถักลงมาเรื่อยนะคะ วางให้มันกึ่งกลาง ตรงนี้ก็เซนครึ่ง ตรงนี้ เอ้ย ครึ่งเซน ตรงนี้ฝั่งนี้ก็ครึ่งเซน เราทำไปทำมามันจะหลอกตาอยู่นะ ก็ค่อยๆดูเอานะคะ ตามลาย ตรงนี้เราดัน ดันกลับขึ้นมาให้มันแน่นข้างนี้ เนี่ย ใช้นิ้วโป้งเนี่ย ดันกลับ แล้วค่อยพับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะบานออกไปเรื่อยๆนะ อย่างนี้ แล้วค่อยเย็บนะคะ ก็ลงมาเรื่อยๆนะคะ อันนี้ครูทำเริ่มต้นให้ดู ส่วนตัวปลายมันจะเป็นตัวนี้ ก็ถักมา ดูลายผ้าด้วยนะ อันนี้ครูลาก ลากลายมันลงมันจะเป็นอย่างนี้นะ พับ ยก พยายามทำลายให้มันเสมอเสมอกันมันจะได้สวยๆนะคะ ดึงให้มันตึงๆ ข้างนี้ดึงให้ตึง เสร็จแล้วก็เย็บแม็ก มันหนา โอเคนะค่ะ เมื่อกี้ลืมบอกตอนเริ่มต้นลืมบอกความยาวของของเส้นนี้นะคะ เส้นหลังเนี่ย ก็คือจะเป็นเส้นรอบวงของตัวนี้นะคะ เวลาเราตัดกระดาษนะคะ ตัดกระดาษยาวเลยนะคะ มันจะเป็นเส้นรอบวงตัวนี้นะคะ ตรงขนาดของตัวนี้นะคะ อันนี้ถ้าตัวนี้ครูก็จะตัดกระดาษยาวสุดของกระดาษโปสเตอร์ตัวนี้นะคะ ก็คือความยาวอยู่ที่ประมาณแปดสิบเซนนะคะ นี่นะ อันนี้คือหกสิบนะคะ หกสิบ ประมาณนี้นะคะ คือตัด กระดาษโปสเตอร์ยาวเนี่ยค่ะ กระดาษกระดาษแข็งเนี่ยตัวนี้นะคะ ตัดสุดเลย หรือถ้าเรามีแผ่นใหญ่เราก็วัดเอาตามเส้นรอบวงนี้นะคะ เส้นรอบวงของวงกลมของเรา เพราะว่าขนาดแต่ละขนาดมันจะไม่เท่ากันไง ถ้าครูบอกขนาดไปเดี๋ยวมันจะผิดพลาดเนาะ ก็ประมาณนี้นะคะ แล้วแต่แล้วแต่วงของเรา แต่ว่าถ้าใช้ท่อแบบนี้นะคะ ก็ตัดตามยาวของกระดาษตัวแข็งตัวนี้ได้เลยนะคะ ตัวนี้นะ กระดาษ โปสเตอร์ นะคะ กระดาษการ์ดแข็งเนี่ย นะคะ โอเคเนาะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราถักให้สุดเลย นะคะ เดี๋ยวนี้วางกึ่งกลางเหมือนเดิม ลดลงมานะคะ พับ ลากเข้า เวลาเวลาลากเข้าเราอาจจะใช้ตัวตัวพับตัวนี้ให้มันเสมอกับด้านนี้ก็ได้นะคะ ตัวนี้ เนี่ยค่ะ ให้มันเสมอ เนี่ยค่ะ ให้มันเฉียงลง มาเป็นลายเดียวกันอย่างนี้ก็ได้ แล้วแต่เทคนิคนะคะ อันนี้ครูก็ทำไม่ค่อยสวยหรอก คือไอ้ผ้าตัวนี้มันก็ค่อนข้างจะแข็งด้วย เพราะว่านักเรียนเขาลงผ้าผิดพลาดนิดนึง นะคะ ตรงนี้มันจะมีเราถักไปให้สุดนะคะ เดี๋ยวถ้ามันถ้ามัน มันเกินเราค่อยถอดออกนะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะเอากระดาษเนี้ยเอาตัวส่วนเนี้ยสอดเข้ามานี่นะคะ อันนี้เราจะทำตอนที่เราติดกาวด้านหลังนี้นะคะ จนสุดท้ายนี่เดี๋ยวเราค่อยสอดนะคะ พอมาถึงตรงนี้เราค่อยสอด อันนี้ครูอธิบายไปก่อนนะคะ อันนี้เดี๋ยวครูจะถักจนสุดเลยนะคะ โอเคนะคะ ตัวที่มันจะเอาไปสอดกันก็คือมันจะไปสอดอย่างนี้นะคะ มันจะสอดเข้าไปอย่างนี้ เดี๋ยวตอนที่ไปเข้าพวงเนาะเอาไปทำพวงเนี่ยแล้วกูจะ อย่างนี้นะคะเห็นไหม มันจะเข้ากันพอดีแบบนี้นะคะมันก็จะเป็นวง อย่างนี้นะคะ แต่ตอนนี้เรายังเรายังไม่ไม่ต้องขยับอะไรมันเพราะว่าเดี๋ยว เนี่ยค่ะเราอาจจะต้องดึงออกนะคะอาจจะต้องดึงออกเพราะว่ามันจะเราต้องดึงให้มันแน่นๆเห็นไหมมันจะโบงอย่างนี้ไม่ได้ เนาะอันนี้เดี๋ยวสุดท้ายเราค่อยมาดูว่าเราจะตัดทิ้งเท่าไหร่นะคะก็จะได้ลักษณะแบบนี้ โอเคนะคะ ถ้าบางคนเขาทำเนาะอาจจะใส่เกล็ดสอดสอดเกล็ดเข้าไปก็ได้ตรงเนี้ยเกล็ดหลังเนี่ยอันนี้เราก็ทำแค่นี้ก็พอนะคะในการเรียนรู้ครั้งนี้ นะคะ